ผู้กำกับฉลาดเกมโกง จับมือ จี ดี เอช เปิดตัวบริษัท Production House น้องใหม่ หวังนำหนังไทยและเอเชียบุกตีตลาดโลก เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ทาง Deadline Hollywood สำนักข่าวที่เผยแพร่ข่าวสารภาพยนตร์ระดับโลก ได้เผยแพร่บทความข่าวใหม่ออกมาบนเว็บไซต์ของพวกเขา ซึ่งพาดหัวไว้ว่า ค่ายหนังไทย จี ดี เอช และบาสณัฐวุฒิ พูนพิริยะ ผู้กำกับหนังฉลาดเกมส์โกง จับมือกันก่อตั้ง Production House ในชื่อ บี เอ เอส เค พร้อมร่วมงานกับ Justin Lin ผู้กำกับ Fast and Furious ในโปรเจกต์ใหม่ โดย จี ดี เอช ได้เปิดเผยกับทาง Deadline ว่า บี เอ เอส เค จะดึงโปรดิวเซอร์จากฝั่ง ยู เอส มาร่วมงาน เพื่อมอบมุมมองที่สดใหม่ของหนังไทย และวัฒนธรรมเอเชียสู่สายตาชาวโลก ที่ บี เอ เอส เค ตัวของคุณบาสจะทำงานร่วมกับ จี ดี เอช ในฐานะ Co-Developer Co-Finance และ Co-Producer ร่วมกับสตูดิโอและโปรดิวเซอร์หนังในอเมริกา ซึ่งหนึ่งในบุคลากรที่ยืนยันแล้วว่าจะได้มาร่วมงานกับทาง บี เอ เอส เค ในโปรเจกต์ใหม่ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นจัสติน ลิน ผู้กำกับ Fast and Furious และคุณอนิต้ากู โปรดิวเซอร์ของ Kindred Spirit หรือ The Farewell นั่นเอง และนอกจากนี้ผู้กำกับบาสยังให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่า พวกเขาไม่เพียงแต่จะนำเสนอผลงาน และเรื่องราวที่หลากหลายให้ทั่วโลกได้รับรู้เท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นที่จะผลักดันเสียงของคนที่ถูกมองข้าม แต่เต็มเปี่ยมไปด้วย passion เพื่อมอบเวทีให้พวกเขาได้แบ่งปันเรื่องราวที่เป็นส่วนตัว แต่มีความหมายต่อทุกคนออกมาผ่านจอภาพยนตร์ เป้าหมายของคุณบาสคือการเป็นกระบอกเสียงในระดับนานาชาติ ซึ่งจะมีเสียงที่ดังขึ้น และด้วยเสียงที่ดังขึ้นและจริงใจ จะทำให้เขาสามารถพูดแทนใครต่อใครได้มากขึ้น คุณบาสณัฐวุฒิเป็นที่รู้จักในวงกว้างหลังความสำเร็จของเขาในการกำกับหนังฉลาดเกมโกง หนัง thriller ที่ว่าด้วยเรื่องของการโกงข้อสอบระดับโลกของกลุ่มวัยรุ่นไทย จนทำให้เขาได้ไปร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังของฮ่องกงอย่างหว่องกาไว ในหนัง Road Trip One for the Road ในเวลาต่อมา ซึ่งทำให้เขาได้รางวัล Special Jury Award ในสาขา World Cinema Dramatic Competition ที่เทศกาล Sundance เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง